โอเค ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ฮัลโหล test 1 2 3โอเค ก็ ไม่ได้ไลฟ์นาน งงตัวเองเหมือนกัน ก็วันนี้ก็ เลือกตั้งนายกนะครับ ก็อาการก็ เมื่อเช้าก็มีอภิปรายในสภาก็ดูอาการก็ น่าเป็นห่วงเหมือนกัน คือผมก็หวังว่าคุณพิธาได้เป็นนายกละ ซึ่งมันก็ควรเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่า มันก็ มีอุปสรรคนะ ก็ต้องลุ้นกันไป ทีนี้เราก็มาดูดีกว่าว่า สิ่งที่เราพอจะ เตรียมการได้ของช่วงนี้มันมีอะไรบ้าง ก็ดูภาพเซตก่อน ภาพเซตตอนนี้ก็อยู่ใน downtrend นะครับ ข้อดีของตอนนี้ก็คือมันยังไม่ค่อย distribution day ยังมีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าพูดตามตรงถ้ามัน เป็น downtrend ขนาดนี้มี distribution day มากหรือน้อย มันก็ ต้องระวังทั้งนั้นน่ะ คือเมื่อไหร่ที่เซตมันอยู่ต่ำกว่าเส้น200อ่ะก็คือ ช่วงที่เราต้องระวังแล้วล่ะ ก็ ยัง ตอนนี้ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดคือพอดีไอ ผมใช้อีกเครื่องหนึ่งนะมันก็เลยไม่มี drawing ที่ มันค้างไว้อยู่ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดเหมือนตอนนี้มีประมาณสัก2หรือ3 distribution day นี่แหละ ถ้าหากเข้าเขตอันตรายก็คือ4 4นี่คือต้องเริ่มลดแล้วนะเราต้องมี ถ้าเป็นกฎผมก็ถ้า4ก็ ขายทุกตัวเอาไปครึ่งหนึ่งก่อน ถ้า5นี่คือ ต้องลดหนักเลยก่อนที่ว่าตลาดมันจะ เอากำไร ที่เรามีอยู่ไปหรือไม่ก็สมมุติว่าเราปริ่มๆอยู่นี่ก็อาจจะพลิกมาขาดทุนได้ เซ็ตจะกลับขึ้นมาสภาพดูดี เมื่อไหร่ ก็ต้องผ่าน1520ไปให้ได้ก่อน1520นี่ยังไม่เป็นขาขึ้นนะสำหรับผมเนี่ยมันต้องแบบมันจะกลายเป็น ไซด์เวย์ แล้วก็แต่จริงๆอะผมใจผมนะอยากให้มัน ลงไปให้มันจบๆเลยดีกว่า ก็ ถ้าลงไปให้มันจบๆเลยเนี่ยปกติผมจะดู RSI นี่แหละ เนี่ยทุกครั้งที่เซ็ตลงมา RSI ระดับ 30 เนี่ย มันก็จะมีการเด้งทุกครั้งแต่ก็เป็นการเด้งในรอบ day นะ ถ้าเราดูในรอบ week เราก็จะเห็นว่า ยังอยู่ห่างไกลอยู่เหมือนกันโอ้เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มันเป็น inside bar นะ คือถ้ามันจะลูดมาให้เราแบบใจดีนะมันก็แบบ ลูดได้นะอาทิตย์หน้า เนี่ยถ้ามันลงมาสักระดับ 1185 อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นง่ายละแต่ว่าปกติมันก็จะไม่ง่ายให้เราอย่างนั้นหรอก มันก็ต้องมีเช็คขึ้นเช็คลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ เราทรมานเล่นๆน่ะ ส่วนหุ้นรายตัว ก็ คือเราต้องมาสนใจหุ้นรายตัวมากกว่าดู เซ็ตนี่คือกำหนด exposure เฉยๆส่วน เราจะ ซื้อหุ้น ยังไงเนี่ย เราต้องมาดู performance ส่วนตัวอย่างตัวผมตอนนี้ก็ ลดจนเหลือแบบ pilot ครั้งละ 1% แล้วนะแต่ว่า win rate ก็ช่วงนี้ก็ ยังดูไม่ค่อยดีอ่ะผมก็เลยคิดว่าเอ้ยหยุดเทรดไปก่อนดีกว่า ก็ตัวหุ้นที่น่าสนใจตอนนี้มันก็จะเป็น หุ้นที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ตมันก็จะเป็นพวกที่ สภาพคล่องไม่ค่อยมีอ่ะอย่างเอ็มชัยอย่างเงี้ย คือมันจะซื้อได้ยังไงวะคือผมไปนั่งดูนั่นนะก็แบบ ตอนช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย มันก็ไทยสวยมากนะผมก็คิดว่าเฮ้ย ซื้อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปดู bid offer แล้วมัน น้อยมากอะแบบเอ้ยโอ้โห คือ ซื้อได้ก็อาจจะขายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ พอมันเป็นตัวที่สภาพคล่องน้อยปุ๊บมันก็เลย เวลาวิ่งมันก็วิ่งแรงอะนะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ perform สุดของปีนี้เลยมั้ง ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โห 120% แล้วเหรอ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ใครมีนี่ยินดีด้วยเลยนะครับ แต่เป็นผมนี่ ไม่ได้เลยสภาพคล่องมันน้อยเกินไปอะ กว่าขาออกไม่ได้ คามาดก็เป็นอีกตัวที่ น่าสนใจนะงบคิวนี้ก็ คิดว่าน่าจะดีด้วยแหละ เพราะว่า ดูเหมือนว่าการไปทำการตลาดร่วมกับพวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรพวกนี้ มันก็ดู ส่งผลค่อนข้างดีนะ ผมก็คิดว่า ไอการที่เขาไปทำการตลาดร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เขา คล้ายๆกับการที่เขาไปเปิดสาขาเพิ่มนี่แหละ มันก็ทำให้ มีลูกค้า เพิ่มช่องทางการซื้อ เข้ามาด้วย มันก็ทำให้ยอดขายของคิวเนี้ยดีขึ้น ตัวโมชิก็ จริงๆก็ ถือว่าน่าสนใจนะ น่าจะเป็นตัวที่อีกตัวที่มียอดขายในคิวนี้เจริญเติบโตดี ทั้งจากการขยายสาขาทั้งจากโปรโมชั่นในช่วงต้นปี ตัวนี้ก็จริงๆก็มี question เล็กๆแหละว่าถ้าหากแบบมันไม่มีโปรโมชั่นแล้วอย่างเงี้ยมันจะ สามารถ เร่งยอดการเจริญเติบโตไปได้ ขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่สำหรับส่วนตัวแล้วผมคิดว่า ระยะกลางๆเนี่ยปี2ปีเนี่ยผมเชื่อว่า โมชิสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะ ตรงช่วงที่มันทำ base ตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ breakout ขึ้นมาแต่พอ breakout ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยมี จังหวะให้เราซื้อเท่าไหร่เลยมันไม่ tight อะ แต่ว่า มันแข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะตัวเนี้ย เดี๋ยวเรียกเซ็ตมา compare ก่อนดีกว่า ปึ๊บ ไม่ได้ อ้าวไม่ได้กดนานลืมเลยอ้าว ต้องตึ๊บ อ้าวผิดอีก ผิดซ้ำผิดซ้อน ไหนต้องยังไงนะ New Price Scale Same Panel ปึ๊บนี่ ขอเปลี่ยนสีก่อนไม่ค่อยชอบ สีส้ม ไม่ใช่อะไรนะ คือมันงงมันสีมันใกล้เคียงกับสีแดง พอเป็นสีฟ้าปุ๊บมัน เห็นชัดกว่าถึงแม้ มันจะขัดกันกับไอตัวมันจะเหมือนกันกับสี EMA 10ของผมก็ โอเคเราก็จะเห็นว่าระหว่างที่เซตเนี่ยมัน ทิ่มหัวลงเนี่ย ตัว โมชิเนี่ย มัน ยกตัวขึ้นตลอดเลยมันยกโลขึ้นตลอดเลย แต่ว่ามันก็ไม่ provide จุดซื้อแบบ low risk entry ให้เรานะคือจริงๆตรงเนี้ย ถ้ามันออกข้าง ยาวๆสัก10วันอะไรเงี้ยมันน่าสนใจมาก ตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยตรงเนี้ยสมมติว่ามันออกข้างเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สัก10วันนะ มันก็จะสวยมากเลยมันก็จะเป็น low risk entry ให้เรา พร้อมกับงบที่ คิวนี้ก็น่าจะโตด้วย เซเป้หลังจากที่ ไปทำการตลาด นอกประเทศมาก็ เหมือนว่า จะได้รับผลตอบรับที่ดี ยอดขายก็ ดูดีมากเลยนะช่วงนี้ ยอดขายแล้วก็กำไร กระโดดแรงเลย แต่ว่าก็ ขึ้นมา เยอะแล้วอะพอมันขึ้นมาเยอะแล้วอะแล้วมันมีเช็คตรงนี้ ผมคิดว่ามันต้องทำเบสนานหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันก็ ค่อนข้างแพงแล้วนะ ตรงนี้อาจต้อง ถ้าพักผมอยากให้มันพักไปสักคิวหนึ่งเลย คิว2คิวอะไรอย่างเงี้ยรอให้กำไรมา น่าจะมีความน่าสนใจมากกว่า ตัวต่อไปก็เป็น XO ก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ มีความแบบ น่าจะดูดีอ่ะของคิวเนี้ย ทั้งจากการที่เขาไปทำการตลาดนอกประเทศแล้ว มันก็ประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีข่าวเรื่อง ซอสศรีราชาเนี่ยที่มันขาดตลาด ก็ XO ก็อาจจะเป็น หนึ่งในตัวแทน สินค้าทดแทนของ ไอ้ซอสศรีราชาของเวียดนามได้ ตอนนี้ก็ทำ base มาสักระยะละ ก็มีสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ แท่งเนี้ย พอมันเป็นเคลียร์บนปุ๊บผมก็ เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยอะ่ะ ถ้าแบบจะสวยปุ๊บมันอยากให้มันมีเคลียร์ล่าง ด้วยอ่ะเนี่ยสมมติว่ามันมีเช็คตรงนี้นะ กลับไป แล้วตึกตึกเนี่ย แล้วเบรกเนี่ย ก็จะน่าสนใจมากเลย ตัวต่อไปก็เป็น Ready Ready ก็ ไม่เอาดีกว่า มันยังไม่ค่อย tight เลย ดูไม่ค่อยดีเลย มันดูแบบ base มันดู loose อะ S-Flex ตัวนี้น่าสนใจนะ ตัวนี้ก็คิดว่าจะไปนั่งอ่าน Fundamental ดูเหมือนกัน ว่ามีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แต่ว่าผมถ้าหากผมไม่มีติ๊กเนี่ยแปลว่างบ Q ก่อนผมไม่ค่อยชอบ พองบ Q ก่อนผมไม่ค่อยชอบผมก็จะไม่ค่อยตามเอาลืมบอกไปว่าอันนี้มันเป็น list ที่ผมเพิ่งทำมาวันนี้เลยเมื่อเช้า ว่ามีหุ้นตัวไหนสนใจบ้าง S-Flex ผมอยากให้ทำ base ออกข้างไปอีกหน่อยหนึ่ง สิริเนี่ยพอมีข่าวว่าพิธาจะไม่ได้เป็นนายกก็ กระดิกระดาขึ้นมานะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ต แต่ว่าก็ base ก็ยัง loose อยู่ Fundamental ก็ คือคิดว่าถ้ามันไล่ขึ้นมาคือคนเก็งว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกนั่นแหละ ข้อ 2 ก็คือถ้าเศรษฐาเป็นนายกก็อาจจะทำให้ออกกฎหมายให้ ต่างชาติสามารถซื้อคอนโดได้ 100% อะไรอย่างเงี้ย มันก็ น่าจะทำให้ เร่งยอดขายของสิริขึ้นมาได้อะเพราะว่าพวกคนจีนเนี่ยมีเงินเยอะมาก แล้วก็สิริเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ระบบหลังบ้าน ระบบเซลล์ ระบบนิติอะไรก็ มีค่อนข้างพร้อมอ่ะ คือพอทุกอย่างมันมีพร้อมอ่ะ มัน economy of scale อ่ะ เวลาไปออกงาน ที่ต่างประเทศอ่ะ มันก็จะ ทำได้ง่ายอ่ะ คือเวลาที่ขายคอนโดต่างประเทศเนี่ย เขาจะมีงานแบบ เหมือนงานไม่ได้สวนแฟร์แต่ว่าเป็นคอนโดอ่ะ ก็ไปขายที่ต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นบริษัทเล็กๆ มันก็ไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่ๆ มีหลายโครงการอะไรเงี้ย การไปมันก็ค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าคุณต้องไปติดต่อกับเซลล์ที่จีน แล้วการเอาเงินจากจีนเข้าไทยเนี่ย เหมือนกับว่ามันต้องมีกระบวนการอะไรสักอย่างอ่ะ มัน มีความยากอยู่เหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบริษัทใหญ่ก็สามารถจัดการได้ง่ายกว่าบริษัทเล็ก ก็ถ้าเศรษฐาเป็นนายกแล้วกฎหมายออกก็น่าจะได้ยอดจากจีนพอสมควร ว้าก็เป็น Big Cap ที่แข็งแกร่งเลยนะ ในช่วงนี้ ไม่สนเซ็ต อะไรทั้งนั้นเนี่ยไม่สนเซ็ตไม่สนค่าแรงด้วยไม่สนค่าแรงว่าเขาจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอะไรเห็นตอนแรกโวยวายโวยวายก็ แต่ก็มีเช็คลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นต่อ แต่ว่ามัน เนื่องจากความที่หุ้นมันใหญ่ผมก็คงไม่เอานะอันนี้ก็ติด list มาเพราะว่ามัน แข็งแกร่งเฉยๆมาลีก็เป็นหุ้นที่งบคิวนี้ผมชอบนะ ตรงแถวๆนี้ก็ซื้อไม่ทัน ส่วนข้างบนที่กำลังทำ base อยู่ก็ยังเป็น loose base อาจต้องรอ พักจนกว่างบจะออกก็ขอให้ มัน ทำ base ที่ดีก่อนงบจะออกก็แล้วกัน WPH ตัวนี้ก็ งบ Q ก่อนไม่ดีนะแต่มีคนบอกว่างบ Q นี้นี่ น่าสนใจแต่สำหรับผมก็เป็นสายที่ ซื้อหลังงบออกอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวรอ หลังงบ Q นี้ก่อนว่ามันออกมาแล้วว่าผม โอเคหรือเปล่า ส่วนตัวเบสก็ ยังสั้นเกินไป ถ้าจะขึ้นได้ไกลก็ ต้องพักยาวๆ แต่นี้ผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่าสภาพคล่องมันมีพอหรือเปล่า ดูไม่น่าจะ พอด้วยดิ อ่ะไตเติ้ลนี่ก็มีข่าวว่า จะโดน tender น่าจะขึ้นมาด้วยข่าวนี้แหละ รู้สึกจะเป็น ผมดูตัวย่อเมื่อเช้านะแบบว่าอ่านข่าว ก็เหมือนว่า Asset Wise จะซื้อมั้งพันล้าน มัน Asset Wise หรือ Asset World เพราะเมื่อเช้า แต่คิดว่าน่าจะเป็น Asset Wise ละ ก็ ถ้าซื้อมาก็คงเป็นการ เปิดตลาด เพิ่มเติมละมั้งสำหรับบริษัทที่ซื้อไปก็ แต่ผมก็ยังไม่เห็นว่าไอ้ตัว property ของร่มโพมัน มีอะไรที่น่าสนใจนะเพราะคือส่วนตัวก็คือยังไม่เห็นของจริงแล้วแหละ ก็สมมติว่าถ้าใครไปดูแล้วแบบรู้สึกว่า บริษัทนี้เขามีความอะไรน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับ BCP ก็เป็น Big Cap ที่ แสดงความแข็งแกร่งแล้วก็ พุ่งขึ้นมา all time high แต่ว่าก็ยังไม่มีเบสให้เรานะ อาจจะต้องรอต่อไป ทิปโก้งบ Q ก่อนออกมาดีมาก จริงงบ Q ก่อนเนี่ยมันไอพวกที่เป็นน้ำผลไม้เนี่ยดีหมดเลยนะทิปโก้มาลี อะไรกันแซปเป้พวกน้ำดื่มอิชิอ่ะ โหงบออกมาดีมากแต่ละตัวอาจจะต้องรอต่อไป ก็แต่ว่า จริงๆแถวนี้ผมเดินไปรอบหนึ่งนะ ที่มันทำเบสตรงเนี้ย โดยเล่นแถวนี้มั้งปึ๊บ ตรงนี้ก็อาจจะต้องรอให้มัน พักตัวหน่อย ก็ขอให้มันทำไทยให้แล้วกันถ้าทำไทยก็ อาจจะได้เล่นนะเพราะว่ามันก็มีความแข็งแกร่งกว่าเซ็ตพอสมควรเลย SICT ตัวเนี้ย Fundamental ดูน่าสนใจนะ เรื่องการ ผลิตไอตัวที่มันไปติด ไอเป็น Animal Tag อะไรพวกเนี้ย ก็ดูแบบเป็นตัวที่ long term growth อะ น่าจะดีเลยระดับหนึ่ง แต่ หุ้นเนี่ย มีความแบบ เหวี่ยงสูง ตัวนี้ผม วางแผนไว้ในใจนะว่า ถ้ามันมาอยู่แถวแถวโซนเส้น200เนี่ย อาจจะเก็บ แล้วก็วาง stop ไว้มันน่าจะ stop สั้นได้เลยแหละถ้ามันอยู่แถว200แล้วอะไรอย่างเงี้ย โออิชิ ข้ามไป สภาพคล่องน้อยเกินไปสแตนเล่นี่ตอนแรกมาดีนะ มาดีพร้อมกับ ตัว Apico High Tech เลย แต่ หลังๆนี่เละเทะเอ๊ะทำไมมันถึงติดชาร์ตเข้ามา ของผมได้เนี่ยถ้ามันเละเทะขนาดนี้งงไม่เอาออกไป SNNP อันนี้ผมวางแผนไว้แบบเดียวกับ SICT เลย แถวเนี้ยน่าสนใจมาก คือผมคิดว่า long term มันน่าจะ growth นะ เป็นตัวที่ long term growth อะแต่ว่า เป็นหุ้นที่ ไม่ค่อยทำ base ให้คนเทรดเท่าไหร่อะมันสวิงมากอะ พวกที่มันเป็น long term growth อย่างเงี้ยโดยมากผมเก็บแถวแถว เส้น200จะ safe กว่า ตัวนี้ถ้าจะสวยสุดต้อง shake ทิ้งมาเลย shake ทิ้งเส้น200มาเลยแล้วก็ โชว์ความแข็งแกร่งด้วยการดีดกลับ SISB ตัวนี้ก็ ถือว่าแพงนะ ตอนนี้มันแพงมากแล้วอะ อาจจะต้องพักอะ ไม่ต่ำกว่า6เดือน ถ้าอยากลุ้น ไปต่อนะ ก็คือต้องแบบ งบโตมากดดันให้ PE มันลดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เบส6เดือน NSL นี่ก็เล่นธีม ต่างชาติเข้ามาบริโภคอะซึ่งส่วนตัวก็ฟังดูแล้วมันก็ แปลกๆเหมือนกันนะ แล้วก็มีเรื่องข้าวแท่งซึ่งเป็น product ใหม่ งบ Q ที่ผ่านมาผมก็ยัง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าตัวหุ้นดู มีความแข็งแกร่งนะ Q นี้นี่ อาจจะต้องรอ Q นี้อีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องการเทรดนี่ base ยังไม่ค่อยโอเค อาจจะต้องรออีกสัก 7-8 วันอะไรเงี้ย ถ้ามัน ทำไทยสวยๆก็ น่าสนใจที่จะเข้าเทรดเหมือนกัน BA ตัวเนี้ยดีนะ ผมอ่าน หลาย <coughs> ผมอ่านรายงานหลายอันน่ะเหมือนกับว่าเครื่องบินน่ะมันไม่พอนะตอนเนี้ย ในโลกใบเนี้ย เหมือนกับว่าพอ หลังจากโควิดแล้วกลับมาเปิดเนี่ยมันมีการบินเยอะขึ้นมาก แล้วก็เครื่องบินมันก็ไม่พออะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะได้ผลประโยชน์ เรื่องนี้ไปด้วย ก็ แถวๆเส้น200นี่ผมก็ สนใจเหมือนกัน สปา ตัวนี้ก็ น่าจะกลับมาพร้อมกับธีมนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่แหละ ตอนช่วง แถวๆที่มันติดเส้น200นี่ผม ไม่ได้ซื้อเลย ตอนนั้นมันเหมือนกับว่าถูกจำกัด exposure ให้ซื้อไม่ได้ ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ตอนนี้มีรูมละ ถ้ามันลงมาอีกนะ แถวๆเส้น200หรือเส้น50เนี่ย ผมก็จะ เริ่มหาทางซื้อแล้วล่ะ เพราะผมคิดว่า เอ้ย long term มันน่าจะโอเคนะ พิโม ตัวนี้ก็ มีความน่าสนใจตรงที่น่าจะโตไป พร้อมๆกับ ตัวของ Origin แล้วก็บริทาเนีย ซึ่งมีเป้าการเจริญเติบโตที่ ค่อนข้าง aggressive เลย ส่วนตัวธุรกิจเนี่ยก็ทำเป็น เกี่ยวกับ นิติบุคคล ซึ่งผมคิดว่าตัว Primo เนี่ย ดีนะ ตัวนิติของ Primo เนี่ย ค่อนข้างคุณภาพดีประมาณหนึ่งเลย คือถ้าหากคุณเคยเห็นนิติ คือนิติเนี่ย the best มันก็คือต้องเป็นของ LPN ใช่ปะล่ะ แต่ว่า ของเจ้าอื่นเนี่ย ผมว่า มันยังไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่อ่ะ แต่ Primo เนี่ย มันก็จะ เจ้าอื่นหมายถึงกับเจ้าเล็กๆกันนะ แต่ถ้าเป็นเจ้าในตลาด เนี่ย ถ้าเป็นตัว พูดได้ไหมวะ เดี๋ยวโดนฟ้อง อ่ะ เป็นต้นไม้อ่ะ ผมว่า นิติแม่งห่วยนะ ผมว่า Primo นี่น่าจะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลย อย่างของ หมู่บ้านผมเนี่ย ถ้าหากเลือกโหวตได้นะ ผมจะเลือก โหวตเปลี่ยนให้เป็นของ Primo เลย น่าจะดีกว่าเจ้าปัจจุบันที่หมู่บ้านผมใช้ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งในหุ้น long term growth ที่น่าสนใจนะ ช่วงนี้ก็อาจจะถูก กดดันไปบ้างจากสภาพตลาด จาก รายได้กำไรที่ยังไม่มาอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างคิดว่า อยากจะจับตาตัวนี้ให้แบบว่า ดีๆเลยอะ คือถ้ามันเข้าแบบโซนถูกจัดๆอะไรอย่างเงี้ย แบบยิวขึ้นไประดับ สูงๆเนี่ยก็ แล้วมี setup ให้แบบว่าเข้าไปได้เนี่ย ตัวนี้ผมก็คิดว่า เป็นหนึ่งในตัวที่ long term growth อะ มันน่าจะโอเค ก็ เทปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ก็ โดยรวมแล้วก็ ไม่ค่อยมีตัวที่พร้อมเล่นนะ คือมันจะมีตัวที่แข็งแกร่งบ้าง แต่ก็ยังไม่ provide base ให้เราอะ ก็รอบนี้อาจจะมีตะขุกตะขักไปบ้าง เพราะว่า ไม่ได้ เตรียมตัวเต็มที่มาไลฟ์พอดีเห็นว่ามีเวลาแล้วก็ เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็ลองไลฟ์หน่อยดีกว่า ก็รอบหน้าเดี๋ยวจะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับ ก็รอบนี้ก็คงประมาณนี้ก่อน ขอบคุณมากครับ